สวัสดีครับผม <laughs> ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผ่านบ้านลุงสิทธิ์เนาะ แวะมาแอ่วหา เป็นไงบ้าง สบายดีก่อลุง
สบายดี สบายดี
ฮะ
สบายอยู่
สบายดีเนาะ
แต่ร่างกายมันก็มี
อายุเต้าใดครับเดี๋ยวนี้
67 68 นะครับ
บ่ถึงแต่กล้าว่า
จะได้ถึง
อ๋อ เกือบ 70 แล้วอี อ๋อ
2499 อ่ะ
มันก็ตามอายุ ตามอันนี้เนาะลุงเนาะ นี่นะครับ มาอัปเดตให้หน่อยนะครับ ส.ประสิทธิ์ฟาร์ม <laughs> ตอนนี้อย่างกะ สภาพร่างกายย่ำแย่ละเนาะ เป็นไงพ่องเดี๋ยวนี้ ในเรื่องไก่เรื่องหยังอย่างกะลุง ฮะ สายใด สายลม สายลม เข้ามาสายลม
เดี๋ยวกันเอาครู
ฮะ
ถ้ามันแล้วเล่า
ได้ก็ไปเอาปู้ ไอ้ปู้สาไปแป๋งปอได้เลย ปู้สานั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ผม
ปู้สาแต่ก่อนนั่นนะ
เออ จ่ายลูกดีตาย เอาลูก เอาปู้สาได้เลย
เอาไก่น้อยไก่แม่สักตัว
ได้เลย ได้เลย ไก่แม่มีเป็น 20 30 พุ้นนะ
มันกำลังล้มห้วย
เอาเลย เอาเลย ลุงจะไปเอาผมได้ก็ได้เลย ปู้สาก็ได้ ปู้
ที่จริงไก่มันได้อยู่ มันก็ห่มหมดอ่ะ
ปู้ทองก็ได้ แล้วแต่
ถ้าผมจะเกิ้งมัน มันเป็น
ครับ นี่นะครับ
เข้าได้
ส.ประสิทธิ์ฟาร์มจะ <laughs> พัฒนาไก่อีกรอบนึง เอาแต๊แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปแอ่วหานะ เออ เดี๋ยวขึ้นไปอัพ
ปุ๊บขนาดนั้นเลย
กะ ฝนมันตกเนาะ เออ โอเค โอเค เดี๋ยวป้าศรีเปิด <laughs> นี่นะ เอานะ ลุง เอา พูดถึงสบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดี แต่ผอมไม่น้อย
ร่างกายมัน
ผอม ผอมเพราะมันหยังอ่ะ
มันยังหาสาเหตุได้
ฮะ มันถ้าจะร่างกายอันนี้ตัวเนาะ มันอายุนักขึ้นแล้วเนาะ
นักแล้วมันเป็นเบาหวานด้วย
อ๋อ เป็นเบาหวาน อย่างอื่นนี่มันเกี่ยวข้อง เหล้าเลิกนี่มันกินสักอย่าง
กินอยู่ กิน
โอเค กินกับอะไร นึกว่าย่าง ลูกจะย่างไง บนหอยย่างของแล้วก็
โอ้ บนทำไมไปใกล้เขา
ฮะ
นักกว่าเขาอะ
นักกว่า
มันวัดแล้วให้มันไปบ้านมันได้แล้ว ไปบ้านมันแล้ว
นักกว่าลูกศิษย์ก็นี่
นัก
นี่นะครับ อันนี้ก็มาเนาะ อัปเดตเนาะ เดี๋ยวถ้าจะได้ใครได้ก็ไปเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวของ
ไอ้ปู้สานั่นแหละผมว่าแน่นอน แต่ผมอะมันเพาะบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นลูกมัน ตัวแม่อะ แม่นก่อ ถูกก่อลุง ถ้าใส่ไปก็บ่ดีอะเนาะ
แล้วได้แม่ของอัน ไหนอะ
ปะถา
เออ
เออ กระดึงสายปะถาหมดนั่นแหละ
สายปะถานี่สุดยอด
นะครับผม คลิปนี้นะครับ
เพราะว่านั้น เขาไปถามซื้อว่าขายไปปล่อยแล้วหลายตัวก็ไก่น้อย
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ